ยังมาผ่านวะน้นองขัดเรียผีหลอกนะผีหลอกตากบูหลอกย้ำไหยย้ำมือแรงย้ำมือแรงแม่ม,มื่กี้ย้ำขึ้นกูมีที่หนึ่งบ้านในทวดกูที่เชียงใหม่บ้านในทวดม้องโคตตะยานเลยข้าขอสาบเจ้าให้มีอันเป็นปลทายในสามวัน ช่วยข้าหาคำตอบว่าใครเป็นคนฆ่าค่าคนร้ายเนี่ยต้องอยู่ในกลุ่มเจ้าหญิงที่แข่งขอผ้าแน่เลยผู้ใดสิบเหยพ่อ1ง0 0พันปีพระมหาเทวีสีมอยต้องการหาพระชายาให้เจ้าหลวงลังสิมันลูกชายของตนหัวเมืองต่างๆจึงส่งเจ้าหญิงมาเข้าพิธีดูตัว การทำเสน่ห์จึงเริ่มต้นขึ้นทำไมคอไม่ตบตบกันไปล่วมันจะได้จบไปเลยตบมือก่อนเนี้ยมมงเศร้าคับดูกูคือเจ้าหญิงกระสือสองปีเพียง พึ่งโดนแหละหลจ้าตีแล้วกูบอกสุดเียรบสุขคนตั้งสมาธิดีๆจดจอเพ่งเล่งมันจังสีสาเหลจ่ยฮมโอนิซูลุฟอร์จูคุคิสะร,ระพงพีสะบรีพังหังสรงระรป็นพีจูจู